สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลโมค่ะ
เซลโอครับ
เซลบอสครับ
ค่ะวันนี้พวกเราอยู่ที่สวนมะม่วงนะคะ วันนี้นะคะ
ใช่ครับ
พวกเรานะคะนำแพโฟมนะคะ มาเก็บมะม่วงกันค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะอยู่ที่สวนมะม่วงและเราใช้แพโฟมนะคะ ตัวนี้นะคะหน้ากว้างอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่โอ
หน้ากว้างนะครับผมอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ ยาวสามเมตร ความหนาอยู่ที่แปดนิ้วนะครับผม เมื่อเทียบกับอ่าเรือสแตนเลสนะครับ ด้านหลังผมนี้ จะมีน้ำหนักบรรทุกของนะครับผมได้สองร้อยห้าสิบกิโล แล้วก็ตัวโฟมแพของเรานะครับผม ตอนนี้รับน้ำหนักอยู่สองร้อยห้าสิบกิโลแล้วนะครับผม เพราะว่าน้องโมเองก็น้ำหนักเก้าสิบกิโลนะครับผม น้องบอสก็น้ำหนักอยู่ที่หกสิบห้ากิโล
อ่า
ผมตัวผมเองก็น้ำหนักหกสิบห้ากิโล ก็เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบโลแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านนะครับผมเข้าไปดูการเก็บมะม่วงนะฮะด้านในว่าโฟมแพเราเนี่ยสามารถบรรทุกได้ถึงห้าร้อยหรือหกร้อยกิโลได้หรือไม่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
ก่อนที่จะพาเข้าไปดูการเก็บมะม่วงนะคะ เดี๋ยวแตงโมขออธิบายเรื่อง